ไม่มีใครรู้
ขอเลขเมืองลับแล
มาขอครับขอโชคขอลาภที่ให้ไปสองงวดแล้ว
ขอโชคลาภ
แล้วหวยลาวสามงวดขอครับ ขอบุญบารมีพ่อเฮาและแม่รับแลครับ ไหนจะเปิดแล้วก็เปิดให้ลูกให้หลานนะมากัน
FC ทุกท่านเด้อแอดได้เดินทางมาที่โคราชนะครับเป็นเมืองลับแลนะครับจะมาขอโชคลาภเมืองปู่แม่ลับแลนะครับ ปู่เฮานะครับ ให้เลขแม่น
พ่อเห่า
พ่อเฮานะแม่
พ่อเห่าแม่รับแล
จ้ะ จ้ะพ่อเฮา
เป็นเมืองรับแลจ้ะ
เมืองลับแลนะครับ เป็นแถวโคราชนะครับแอดจะไม่ได้บอกว่าอยู่ตรงไหนดอกอ่ะอยู่โคราชแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้จะมาขอโชคลาภแม่บอกให้เลขแม่นมาก เดี๋ยวแม่จะมาขอให้ FC นะครับ แม่แมวโคราชจะมาขอให้ FC
โอ้ยมดแดงอยู่ตรงนี้
จ้ะอืม
คุมเด้อคุมก่อน
จ้ะ
คุมสมบัติเก่าไว้ก่อนเด้อที่มันเป็นหวยลาวแล้วหวยอะไรโอ้ยมาบอกเมื่อคืนนี้
อืม
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแต่วันนี้ก็จะขออีกบ่แม่ขอปู
ก็เดี๋ยวถามเขาว่าหวยลาวหรือหวยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ว่าเป็นหวยใหญ่เลยเขาก็ยังไม่รู้เนาะ
แม่รับเลยเพิ่นให้ตลอดเลยแม่ตรงนี้
เพิ่งให้ไปงวดห้าสาม
อ๋อ
จากที่เรามาทำวันนั้นน่ะ
ครับ
โอ้ยเจ็บคอห้าสามตะโกนบอกเลย
ตะโกนโบกเลยห้าสาม
ห้าสามมันออกหกสาม
จ้ะอืม
บอยซื้อเต็มที่เลย แต่ก็ให้ลอตเตอรี่ไปสี่ห้าสี่ตัวหน้าหรือไปซื้อห้าสี่สี่ก็ได้ มันออกทั้งสี่ห้าสี่ทั้งห้าสี่สี่เลย
จ้ะ
เห็นไหมตัวหน้าน่ะ ให้อย่างนี้ไปหาซื้อนี้ฉันไม่มีตังค์กันกำลังแย่เนาะฉีดยามั่งอะไร
ครับแต่งวดนี้แหละ เดี๋ยวจะขอปู่
แต่ก็ที่เจอไข่นี่ก็เนี่ยล่องลึกล่องลึกจนฉันวิ่งสาดเตะ
ไม่ ไม่เห็นยังไงนะแม่
เป็นงูตัวเท่านี้แหละ
งวดตัวเขาเนี่ย
ยิงเออวิ่งไม่คิดชีวิตเลยเนาะ
ว้ายกระจงกระจอก
เห็น เห็นจริง ๆ เลยแม่ เห็น
ก็เห็นก็เลื้อยเนี่ยเลื้อยตามร่องน่ะ
พ่อเห่า
ไม่
ร่องนั่นน่ะ
พ่อเห่านี่ไง พ่อเห่านะแม่เนาะ
พอเฮาอะ
นั่นแหละพ่อเฮานั่นแหละเขาจะ
นี่แหละพ่อเห่า
อืม
ไปแหละแบบจะไป
จ้ะ
มันไป
เล่นมาหาฉันอย่างเงี้ย
มาหยอก
ก็มาเลี้ยงไข่ก็ยังให้ไข่เห็นนะไข่
จ้ะ
อืม
อยู่ในรูในซอกน่ะ
อืม
แต่ของได้เคยให้เห็น
เพิ่นก็มาหยอกเนาะ
พ่อเห่ากับแม่ลับแลให้เลขแม่น
แล้ว โอ้ยบอกว่าวิ่ง
เป็น
จ้ะ
เป็นเมืองลับแลไหมตรงนี้เป็นยังไงเมืองลับแล
เป็นเมืองลับแลเก่า
เมืองลับแลเก่า
ตั้งแต่สมัยพ่อของเรา
อ๋อ
มันเป็นป่า แต่มันเนี่ยเป็นป่าหมดเลยเนี่ย
อืม เป็นลับแลเก่า
เป็นของเก่า
อันนี้เขาบอกยังไงเนี่ยไม่ไม่ก็ไม่เข้าใจเนี่ย
ก็เนี่ย
ปูมาแล้ว
จุดธูปไปเนี่ย
ปูมาแล้ว
สิบเก้าดอก
สิบเก้าดอกลุงนะจุดเทียนแดงลูกจะได้บอก แม่ลับแลเปิดประตูออกมาลุงนะ นี่ลูก ผู้ชายคนไหนก็ได้ลูกเอาเลี้ยงให้หน่อยลูกลูกไม่ต้องเลี้ยงแม่ลับแลก็ได้ เปิดลุงนะ
ลังจะขอเลขปูเมืองลับแลนะครับ FC
ถ้าน้ำไม่แดง รับสักหน่อยได้ไหมลูก
ได้อะ
ขอให้แม่รับหน่อยลูกแม่แม่หลานแม่ก็จะไปแล้ว
แม่ลับแลปูเฮานะครับ
น้ำมามาตั้งไว้นี่แหละอย่างนี้เนี่ย
นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย FC ทุกคนทุกท่านนะครับอืมสาธุ สาธุ
ง่ายๆ
อืม
สมาสานะโมสัตโตมาสานะโมสัสมาสาโลกขอบูชาเจ้าที่เจ้าทาง ผีทั้งหลายที่อยู่สถานที่นี้ขอให้เปิดทางเด้อวันนี้ลูกหลานได้มา เอาของสมบัติที่เมืองนี้หลายล้านปีแล้วก็จะเปิดประตูให้ลูกหลาน เพราะพบลูกหลานรับแรง
สาธุ
ลูกหลานให้ออกมาเด้อมาดูร่าง ลูกของแม่รับแลและลูกของพ่อหาผู้ชายและผู้หญิงเขาได้มาแล้ว ตอนนี้เขาจะเปิดแล้วได้บอกเขาจะแจ้งเด้อจะได้รู้กันสาธุสาธุ
ถูกไหมเนี่ยทำเนี่ยหาเนี่ยถูกไหม
จ้ะ
ทางไกลครับ ช่วยเหลือหน่อย ให้เปิดประตูรับแลแล้วครับ เปิดไว้เลยไม่ต้องปิดครับ มาทำให้แล้วครับถั่วงา ทุกสิ่งทุกอย่างน้ำแดงน้ำเปล่า
จ้ะ
กลวยก็ขึ้นให้แล้ว ช่วยเหลือหน่อยขอบุญบารมีหน่อยเด้อสงสารลูกหลานที่มากันลำบากลำบน
อืมครับ
ประตูก็เปิดแล้วเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ในหีบก็เห็นในโอ่งก็เห็น ที่แม่อยู่กันยังแต่ลำบากนี่ก็เห็นหมด ขอให้ปังๆเลย เขาจะได้ทำบุญเลี้ยงพระให้พ่อให้แม่ทุกๆคนที่เปิดประตูออกมาจะได้ไปอยู่ปกติที่อยากไปอยู่อยากขึ้นสวรรค์กัน จะอยู่ที่สบายเนาะอยู่ลำบากมานานหลายสิบปีแล้ว ให้ช่วยเหลือเขาด้วยเถิด
ขอตรงตรงปังปังๆเด้อแม่เด้อ
ข้าขอเจ้าที่เจ้าทางขอพ่อหาวไปขอเมืองแม่เมืองลับแลได้เด้อที่อยู่ในประตูไทยมาเปิดทางขอโชคขอลาภขอเปิดวันนี้เลย
ขอสามตัวเลยเด้อ
ลูกหลานจะได้มีเงินถ้าเดือนนี้ ภายในเดือนนี้ถ้าถูกทุกงวดผิดมั่ง ถูกมั่ง ลูกก็จะขอให้ บรรดาลูกหลานลูกๆทุกคนทำบุญเลี้ยงพระให้จะได้ไปอยู่กันที่สบายอยากขอสมบัติเก่าให้ลูกหลานพ่อเห่าเอ้ยแม่หลับแลเอ้ยมาปรึกษากันให้ดี
จ้ะ
โอ้โหมีจ้ะหวยทั้งนั้นเลยเนาะ
จะมีแต่หวยทำไมทั้งสมมติเอาของ
อืม
แม่รับเล่และที่นี่แหละครับ เอาเลขที่
ขอด้วยจ้าสองตัวสองตัว
ป งๆนะครับอะ
อืม
ให้แม่ขันให้เลยจ้ะ
รับแลพ่อเห่าเอ้ย
เอาหน้าใหม่เลยจ้ะแม่
โอ้ นี่ก็เข่าเนาะ
เอาน้ำใหม่เลยแม่
โอ้เขียนหนังสือ แม่เขียนหนังสือกันไม่เป็นนะลูก แม่โง่ลูกแม่ไม่ใช่คนเขียนหนังสือลูกนะ
ครับ
คนแต่เมืองลับแลลูก
พอเขาเขียนได้
อืม
พ่อเห่าพ่อเห่าเขียน
พอเฮาเขียนให้ก็ได้จ้ะแม่
อืมพ่อเฮาเขียนเป็นไหม แม่แก่แล้วพ่อเฮาก็อายุเยอะแล้ว
ขอ
โอ้แล้วทำไมถึงรีบมาเอาล่ะลูก
ก็เขาเร่งมาแล้วก็เลยไม่รู้วันไหน
อยู่ใกล้นะแม่
อยู่ไกลแม่ อยู่ไกล
มาจากสุรินทร์แม่อยู่ไกล
แม่รับแลอยู่ไกล
อืมอืม
อืม
แบ่งปันลูกหลานให้
พอได้ค่าน้ำมันมาหาแม่อีก มาหาแม่รับแลกับพ่อเห่าจ้ะ
จะเอาอยู่นะไม่อยู่ไม่รู้ลูกนะ
จ้ะแต่ก็พยายามช่วยให้อยู่เด้อ
หายไปสองหางนะลูก
จ้ะ
ล่างนี่ก็ให้สองหางนะลูกนะ
จ้ะ
นี่ตัวเก่าเขาลูก นี่นี่ตัวกันลูกนะ
ตัวกันอืม
ตัวกันลูก ตัวเก่งเนี่ยลูก ตัวเน้นนะลูกนะสองตัวเนี่ยลูกนะ
อืม สาธุสา
สองตัวเนี่ยลูกอ้าวพ่อให้แค่นี้ลูก
ธุให้แค่นี้
ตัดกันให้ดีลูกนะ นี่ของพ่อเห่าลูก
หัน
นี่ของแม่รับแลลูก
หันสมุดลงกันอืมนี่ครับเออ FC นะครับนี่ครับอ่าสาธุสาธุ
พ่อเห่าห้าเจ็ด
ของปะเฮาห้าเจ็ดเก้ากับ
เจ็ดสอง
ที่สิบหกเลย
เจ็ดเจ็ดสองนะครับ
วันที่สิบหกลูก
สี่สิบหก
สิบหกนะ
เดี๋ยวหวยลาวไปเอาบ้านลูกนะเย็นนี้ลูก
ครับ
วันวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมลูก
จ้ะ
วันอาทิตย์ครับ
อาทิตย์จ้ะวันอาทิตย์จ้ะ
อาทิตย์แล้วจ้ะ
หวยลาวนี่มีศูนย์นะลูกนะ
เวลามีศูนย์
มีศูนย์ลูก
อืมเวลามีศูนย์เด้อ FC วันจันทร์
ดีไม่ดีจะเป็นศูนย์ห้าหรือศูนย์สี่เนี่ย
อืมสุ
จ้าจ้า
จ้ะสาธุ
หวยลาวนี่สามตัวเที่ยวเนี้ยซื้อนะสามตัวเนี่ยเดี๋ยวจะให้ลูกจะเต้นงวดนี้ไปเลยนี่ถูกมาตีงวดแล้วใช่ไหมลูก
ไม่รู้ผม
ทางนี้ไม่ยอมเล่นลูกนะ
ผมให้ ผมไม่เล่นแต่ผมให้เขา
ทางนี้ให้ถูกทุกงวดลูกทางนี้ก็ให้ถูกทุกงวดลูกนะ
เขียน
FC
สามตัว
แคปหน้าจอเขียนตามถ้าใครชอบก็จัดนะครับ
สองตัว
เป็นแนวทางเดินครับ เลขปู
หวยลาวนี่วันจันทร์ประมาณห้าโมงเย็นลูก
แม่ลับแลกับปูเฮานะครับ แม่ลับแลกับปูเฮา
ตัดให้ดีลูกนะ
จ้าปูจะให้อีกกี่งวดเนาะตรงนี้เนาะ
ถ้าเอาของไปแล้วจะให้ตลอดที่บ้านหลังนั้น
โอ้บ้านแม่
ที่บ้านล่างเนี่ย
บ้านร้างแม่แมวเนาะครับ
เพราะมาพอทำบุญให้แล้ว เขาก็จะไปกัน
ครับ
จากเมืองลับแลกันให้หมดนะเขาก็จะให้เพราะเห่าก็จะไปอยู่นั่นนะที่เคยไปเลี้ยไอ้เลื้อยรอบบ้านน่ะ
จ้ะ
ไปเรื่อยเลย ไปเรื่อยลูกให้ลูกให้ลูกไปบอกโชคบอกลาบเลย
ไปให้โชคให้ลาภตลอดเนาะ
จะไปเรื่อยลูกให้ดังให้ได้ลูก
ให้ดังให้ได้เนาะไม่เนาะอืม
ให้เปิดกันนะทีลูกน้องนี่ก็เปิดประตูใช้แล้วลูก เปิดบ้านเปิด。
จ้ะ